ลำพังเฉพาะตัวคุณแม่นะคะ สายสวยสายเซ็กซี่ออกงาน คนก็โฟกัสอยู่แล้ว แต่คราวนี้กล้องไปลงที่ซุปตาตัวน้อยแทนค่ะ เพราะมีแฟนคลับเยอะนะคะ ทั้งน้องเจ้าคุณเจ้าขาของคุณแม่กระแตศุภักษร แล้วก็อีกคนค่ะแหมหล่อจริงๆคนนี้น้องอคินนะคะของคุณแม่เนย โชติกาค่ะ ที่งานนี้ฉายเดี่ยว เพราะว่าน้องละลินน้องสาวไม่สบายซะก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้มาทำกิจกรรมกับพี่ชายคือปกติเนี่ยทั้งสองบ้านเขาเป็นสายกิจกรรมอยู่แล้ว จะเห็นภาพเที่ยวฟาร์มสวนสัตว์ แต่ว่างานนี้พักก่อนนะคะ เพราะว่าหน้าฝนยุงเยอะค่ะ เปลี่ยนมาเป็นกิจกรรมศิลปะในห้างแทนไปก่อน ชัดๆเลยก็เสื้อผ้าเด็กค่ะ ที่แม้อากาศร้อนแต่คุณแม่บอกว่าให้ใส่แขนยาวขายาวป้องกันไว้ดีกว่า คุณแม่บอกว่าตอนนี้นะคะ ก็นอกจากทายาป้องกันแล้วไข้เลือดออกกำลังระบาดเลยทีเดียวแต่จะให้จำกัดกิจกรรมที่เด็กๆชอบ ก็จะมีผลต่อการเรียนรู้อีก งานนี้เลยดูแลเท่าที่ทำได้ไปก่อน ซึ่งทั้งคุณเนยและคุณกระแตเนี่ยก็มีวิธีป้องกันที่ต่างกัน ลองไปฟังดูค่ะว่าเลี้ยงลูกๆยังไงกันบ้างค่ะ
คือก็แอบเช็กค่ะเวลาไปไหน ยุงเยอะไหมคะ แต่ว่าคือมันยุงเยอะทุกที่เลยแหละ มันก็หลบจะให้ลูกแบบว่าอยู่แต่ในบ้านไม่ทำกิจกรรมก็แอบยาก เราก็อาจจะแบบเปลี่ยนเป็นแบบเสื้อแขนยาวขึ้น หรือกางเกงอะไรที่มันแบบว่าเออไม่ต้องโชว์ อะไรมากมายให้ยุงมาล่อยุงมากมายอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องของการแต่งกายค่ะใช่ยุงมันเยอะจริงๆค่ะแล้วก็อาคินเนี่ยแพ้ยุงมากอาคินลาลินคือแพ้ยุงพอยุงกัดปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นแบบบวม บวมเหมือนแบบ โดนตัวอะไรกัดอย่างงี้เลย
กระแตว่ากระแตคือตัวกระแตเองกระแตไม่ได้จำจำกัดนะคะเพราะกระแตคิดว่ามันอยู่รอบตัวเรามากๆเลยอะคือกระแตก็จะบอกคนในบ้านหรือสามีตลอดว่ายังไงก็แล้วแต่ให้ลูกเรานอนเยอะๆเลยทานของที่มีประโยชน์ ถึงเวลาเป็นก็ต้องเป็นนึกออกไหมต้องต้องมันต้องการคือร่างกายก็ต้องเอ่อวันหนึ่งก็ต้องได้รับเชื้อเชื้อธรรมชาติมาเพราะฉะนั้นคือเราก็อย่าให้มันเป็นหนักแค่นั้นเองถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลหรือว่าอะไรก็คือให้เป็นแหละ มันมันมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นถูกไหมคะมันก็ต้องได้แค่เอ่อทำให้มันอ่อนลง
ช่วงนี้หน้าฝนไม่ใช่แค่ไข้เลือดออกที่ต้องระวังนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังโรคในเด็กเยอะเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ก็มีไวรัส อาร์ เอส วี นะคะ โรคทางเดินหายใจในเด็ก ซึ่งน้องอาคินกับละลินของคุณแม่เนยก็เพิ่งป่วยไปเมื่อเดือนก่อน ตอนนี้เหล่าคุณแม่เลยต้องดูแลเป็นพิเศษกันหน่อย และเลือกรับข่าวสารอย่างไม่ตื่นตระหนกด้วยนะคะ
ดูนะให้รู้ว่าแบบ เออเดี๋ยวนี้มันมีโรคนี้โรคนี้โรคนี้ป้องกันยังไงยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะไม่เสพเยอะเพราะว่าเวลาที่ดูข่าวเด็กเยอะไม่ว่าจะเป็นลูกใครหรือเนยจะเครียดมากเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนเราอินกับ กับเด็กกับลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันมาเกิดกับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเสพแต่พอดีจะเสพเฉพาะแบบเพจของหมอควบคุมข้อมูลแต่จะไม่ดูอะไรที่มันแชร์เยอะๆอันนั้นจะไม่ดูแต่ถ้าสงสัยอะไรเราก็ถามหมอที่โรงพยาบาลที่ลูกเราฉีดวัคซีนอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะชัวร์กว่าแล้วก็ทำให้เราไม่ฟุ้งซ่าน
ก่อนหน้านี้มีสถิติจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะพบว่าหากเทียบอัตราผู้ป่วยไข้เลือดออกกับปีก่อนค่ะ นับเฉพาะถึงช่วงกลางปีนี้มีคนป่วยมากกว่า สองหมื่น รายเลยนะคะคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าค่ะ ขณะที่องค์การอนามัยโลกคาดว่าสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น จะทำให้ยุงเนี่ยเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วด้วยนะคะคือตอนนี้รายงานว่าจุดพีคสุดของผู้ป่วยไข้เลือดออกของไทย จะอยู่ช่วงเดือนสิงหาคมและเริ่มเบาบางลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้เพราะยังอยู่ในช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ
extreme เหรอ อัดแน่นอัดแน่น